ถ้าประเพณีแห่งการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาปรากฏสร้างมหาปิติในวันอาทิตย์ที่20สิงหาคมพุทธศักราช2566โดยพุทธบริษัทร,รวมใจร่วมสร้างมหาทานบารมีในพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์1,000รูปนานาชาติจัดขึ้นอย่างงดงามหนถนนนิพัพทธ์อุทิษสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีชาวพุทธจากประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์เมียนมาและนานาชาติเดินทางมาสัสมบุญในครั้งนี้อย่างแน่นแน่นทางนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวชริระมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้เจ้าอาวาสวัดกะพังสุรินทพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากพลตรีปรกรจันทรโชต ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่42เป็นประธานฝ่ายคาราวาสมหาสังฆทานนี้จัดขึ้นเป็นปีที่20คืองานบุญประเพณีประจำเมืองครั้งยิ่งใหญ่ที่รวมใจชาวพุทธทุกภาคส่วนให้แน่นแฟนเป็นหนึ่งเดียวกันในท่ามกลางบุญพิธีศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามะกะ แสดงออกถึงความเป็นชาวพุทธผู้เปี่ยมไ้ด้วยพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่โดยพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาไปจนตลอดชีวิต ระแสทานแห่งบุญสว่างสวยัยแผ่ขยายมาจากกลางรวงใจของพุทธบริษัทที่บัดน,นี้ได้พร้อมใจเจริญสมาธิภาวนาปลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์เพื่อเตรียมรองรับมหาผุ้สมกับการถวายมหาสังฆทานงานบุญประเพณีครั้งยิ่งใหญ่ด้วยความปีติอิ่มเอ็นใจ อากาศอันงดงามนใจกลางนาครแห่งบุญพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานพิธีกล่าวคำถวายจะตุปปัจจัยไยรธรรมและได้พร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิตยังดวงจิตให้เบิกบานสว่างสวยัยสร้างความเข้มแข็งให้บังเกิดแก่พระพุทธศาสนา พร้อมเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามไปสู่สายตานานาอารยประเทศพิธีตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปนานาชาติปีที่20คืองานบุญประเพณีตักบาตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดสงขลาจัดขึ้นด้วยปรารถนาจะส่งกำลังใจไปถึงคณะสงฆ์ผู้อยากสู้เพื่อพระพุทธศาสนาสโดยได้ทำพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือคณะสงฆ์3 2 3วัด ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถวายเป็นกำลังใจแด่หมูสงฆ์ผู้ที่ชีวิตรักษาพระพุทธศาสนาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ลานบุใจกลางนาครแห่งพระนำมาซึ่งความเลื่อมใสสร้างมหาปิติเปี่ยมล้นในดวงใจนับเป็นบุญ,ญาลาภอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ตักบาตรแด่หมู่สงจาก4ประเทศได้แก่มาเลเซียสิงคโปร์เมียนมาและจาก14จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยเมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ทำนุปบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกันวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในการตักบ,บาตรพระหนึ่งมืนรูปในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับแล้วก็เกิดขึ้นได้ยากมากนะครับเพราะว่า ว่าีิพระสง์จำนวนเยอะๆอย่างนี้มาร่วมกันในสถานที่แห่งนี้ใจกลางเมืองหาดใหญ่ผู้คนมากหน้าหลากหลายทั้ง14จังหวัดภาคใต้แล้วก็พระสงฆ์4ีประเทศมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับภูมิใจว่าศาสนาพุทธของเราจะได้ดำรงสืบไปในภายภาคหน้าต่อไปครับผม ภูมิใจมากที่จัดงานนี้สําเร็จในวันนี้การจัดงานไม่ใช่ง่ายๆแต่คณะกรรมการทุกคนก็ด้วยความเต็มใจอาสาที่จะช่วยกันจัดงานในวันนี้แล้วก็การจัดงานนี้ ได้ประสบความสำเร็จก็มีความภูมิใจเพราะว่าเราได้ยอยกพระพุทธศาสนาเราก็ได้ทำให้หาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทุกคนยินดีที่จะมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาในด้านพุทธศาสนาเนี่ยมาจนเต็มไปหมดทุกคนมีแต่ความภูมิใจนะคะงานนี้เป็นครั้งแรก ก็ดีใจมากค่ะไม่นึกเลยว่าจะมีพระเหมือนรูปจริงๆค่ะก็ถ้าปีละครั้งแบบนี้ก็ดีค่ะเพราะว่าชาวมาเลย์คึกคักมากแล้วก็ชาวเมียนมาก,ก็มาด้วยก็เห็นทั้งชาวจีนทั้งชาวมาเลย์ทั้งเมียนมาก,ก็มาก,กันเยอะอยู่ค่ะก็หลายคนก็เหมือนกับรอว่าเออปีหนึ่งได้ตักบาตรใหญ่ๆครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะมาตักบาตรหาดใหญ่ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะวันนี้ยิ่งได้มาเติมบุญตักบาตรพระเหมือนรูปยิ่งปลื้มใจรู้สึกดีมากค่ะ ตอนต่างรรู้สึกลื้มปริ่มเข้าไปในใจแล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ทำมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อยากให้จัดทุกปีค่ะอยากขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานนี้ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้ใหญ่แล้วก็ผู้นำบุญต่างๆรวมถึงพระอาจารย์ทั้งหมดเหมื่นลูกเป็นผู้นำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เรามีทุกวันนี้เลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นงานตักบาตรนานาชาตินะคะทําให้ชาวต่างชาตินะคะได้รู้จักวัฒนธรรมของคนไทยแล้วก็ทําให้หาดใหญ่เนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกคะ่ะปีหน้านะคะก็ขอเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะมาร่วมทาบุญตักบาตรอาเภอหาดใหญ่ของเรานะคะซึ่งก็มีชาวต่างชาติตั้งแต่ ชาวมาเลเซียสิงคโปร์ชาวจีนหรือว่าอเมริกาก็มากันมากมายเลยนะคะพวกเรานะคะคนที่เป็นคนจัดงานเนี่ยก็ตั้งใจยอย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะแล้วก็มีพระจากทั้ง77จังหวัดมาทําพิธีกรรมในครั้งนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานด้วยค่ะปีหน้าแล้วก็ทุกๆปีเลยค่ะ งานนี้ค่ะมีความสำคัญมากๆทั้งในเชิงของเศรษฐกิจแล้วก็พวกเราอะค่ะเราก็อยากจะหาเขาเรียกเหมือนสถานที่สแสวงบุญแล้วสำหรับหาดใหญ่เนี่ยก็ใกล้กับภูกเก็ตนิดเดียวเอง<ป>ก็เลยคิดว่าเป็นที่ที่เหมาะสมมากๆค่ะที่จะจัดงานตักบาตรหนึ่งหมื่นลูกขึ้นมาแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะทั่วทั้งประเทศเลยรวมถึงทั้งในภาคใต้ภาคใต้ทุกคนเนี่ยอยากให้มาทุกคนนะคะมาหาดใหญ่ในทุกๆเดือนสิงหาคมค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะสาธุค่ะ กานกุศลในการรวมใจถวายวัตถุทานอันประนีตแด่มูสง์ผู้เป็นสาวกแห่งพระตถาคตเจ้าคือภาพงดงามที่จะติดตราตรึงในดวงใจคือมหากุศลที่จะเชื่อมใจพุทธศาสนิกชนทุกเชื้อชาติทุกเพศทุกวัยให้เป็นหนึ่งเดียวกันพร้อมส่งกำลังใจช่วยเหลือคณะสงฆ์ในสีจังหวัดชายแดนภาคใต้ พี่น้องประชาชนครูทหารตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยให้มีขวัญกำลังใจที่จะพิทักษ์รักษาพ,พระพุทธศาสนาให้เรืองรองคงอยู่คู่แผ่นดินด้ามขวานทองของไทยไปตราบนานเท่านาน ช่วยกันทําขอบคุณที่ช่วยกัน